สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูบอร์ดแคสต์กันนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน Giveaway จะอยู่ด้านบนซ้ายมือ สังเกตเครื่องหมายสามขีด กดเข้าไปที่เมนูบอร์ดแคสต์ เมนูบอร์ดแคสต์เป็นเมนูสำหรับการส่งโปรโมชั่นไปยังลูกค้าของร้านค้าในครั้งเดียว ซึ่งจะคิดจำนวนข้อความเหมือนกับการคิดบอร์ดแคสต์ปกติใน ไลน์ นะคะ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ร้านค้าเมื่อสร้างโปรโมชั่นเสร็จแล้ว สามารถบอร์ดแคสต์ผ่านระบบของ Giveaway ได้ทันที ไม่ต้องสลับไปยัง ไลน์ Official Account ของร้านค้า วิธีการ คลิกที่ปุ่มสร้างใหม่ เลือกผู้รับเป็นเพื่อนทั้งหมด เลือกวันบอร์ดแคสต์ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะบอร์ดแคสต์ตอนนี้ หรือเลือกวันและเวลาที่จะบอร์ดแคสต์ เลือกรายการ Giveaway ที่ต้องการบอร์ดแคสต์ กดปุ่มเลือก หากต้องการบอร์ดแคสต์ตอนนี้ เมื่อกดปุ่มส่ง จะเป็นการบอร์ดแคสต์ไปยังลูกค้าทันที หากเลือกบอร์ดแคสต์แบบวันที่และเวลา เมื่อถึงวันและเวลาที่กำหนด รายการ Giveaway จะถูกส่งไปที่ลูกค้าของร้านค้าอัตโนมัติ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มส่ง เพียงเท่านี้ รายการ Giveaway ก็จะถูกบอร์ดแคสต์ไปยังลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกับคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเราได้ที่ Giveaway พลังของการบอกต่อ สวัสดีค่ะ